ทุกคนรู้ไหม มีธงชาติผืนหนึ่งที่เราต้องดูแลให้สวยที่สุดทุกวัน แล้วทำไมต้องดูแลเป็นพิเศษขนาดนั้น ผมเป็นทหารประจำการอยู่ที่นี่มาหลายปี หน้าที่หลักของผมคือการดูแลธงชาติผืนนี้ ไม่ใช่แค่เชิญขึ้นลงตามเวลา แต่ต้องมั่นใจว่าสีของมันสดใส ไม่ซีดจาง ไม่ขาดรุ่งริ่งแม้แต่นิดเดียว ทุกเช้าผมจะตรวจดูความเรียบร้อยของธงชาติก่อนเสมอ ถ้ามีรอยเปื้อนเล็กๆ น้อยๆ ผมจะรีบทำความสะอาด ถ้ามีรอยขาด ผมจะรีบซ่อมแซมด้วยความตั้งใจ เพราะธงชาติผืนนี้ไม่ใช่แค่ผ้าผืนหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของชาติ เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเราทุกคน รู้ไหม เคยมีครั้งหนึ่งที่เกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก ธงชาติเปียกปอน ผมรีบนำลงมาตากให้แห้งโดยเร็วที่สุด กลัวว่าสีจะซีดจาง กลัวว่ามันจะไม่สง่างามเหมือนเดิม ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวของธงชาติผืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับธงชาติอีกไหม แล้วทุกคนเคยคิดไหมว่า นอกจากธงชาติที่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว ยังมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เราต้องดูแลให้ดีที่สุดในทุกๆวัน ลองแชร์ความคิดเห็นของทุกคนให้ผมฟังหน่อยนะ